สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะวันนี้ได้หมึกกระดองย่างนะคะเนาะย่างเตาถ่าน น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีไส้กรอกนำค่ะ ไส้กรอกซื้อมามันเหลือก็เลยเอามาอุ่น
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่ามันเย็นแล้ว
คนละอัน โอ้เย็นแล้วเนาะ ถ้าสิเฮ็ดอีหยังแล้วนี่ค่ะหมึกย่างมาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเดี๋ยว
มากันนะกันครับ
โอ้ไส้กรอกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดบ่
อืมอืมเข้ากันมากเลยครับ
อืม นี่แบบ เหนียว
หึ
น่าจิบ
บักยังอ่ะ
บวบงู มีแจงด้วย
ขอบคุณค่ะ แม่จ๋า มันก็ มันก็รู้อยู่แล้วว่ายังก็ไม่อยากกินปลาหมึก
ยังไม่อยากกินก็ไม่กินไงแม่จะกิน
เพราะก็อยากกินลูกชิ้น
<laughs> แล้วก็
จ้ะ เพราะมันก็อยากกินไส้กรอกแข็ง
อืม น้ำจิ้มแซ่บมากค่ะ
แล้วก็ไก่อ่ะ
ช่างมัน มีแต่โตกำลังต้มค่ะไก่ พอดีต้ม <laughs>
เอ้า
อะไร
เอาลูกชิ้นแบบนี้
อืม ไม่ถือว่าไส้กรอกเพิ่นเสียที่หั่นเนาะ
น่ากินผัก
หืม
ไม่ชอบว่าไม่ชอบว่าไก่ไม่ชอบว่า
อืม น้ำจิ้มแซ่บ บ่เผ็ดปานใด
ไม่จ๋าไม่ชอบว่าไก่เราก็เลยใส่จวกลูกชิ้นเหมือนกันนะ
ไม่ขี้เหรอ
ไม่พ่อแม่มาถ่ายด้วย
อืม พ่อไม่ชอบ ไม่ชอบออกกล้อง
ใช่ ไอ้นั่นก็ให้มันก็ไม่เคย
ถ้าออกกล้องแล้วพ่อกินข้าวไม่อร่อย
อืม
รสชาติยังไงไม่รู้อะ
หืม
นี่มะ
แม่ว่าแซ่บไหมนะ
กรอบ
แบบนุ่มนัว
ไม่อยากเอาหมึกป่ะ
จะเอา
เจ้าข่าวเลย
แบบ
เนื้อยาวกับมี
อืมยัง
นี่นะ
บัวปะ
นางก็กำลังจะต้องแบบนี้
ต้มกับแซ่บ
ไม่เอาดีกว่า กินมันไม่กินมันแย่
กินมันแย่กินปลาหมึกก็อย่างนี้แหละ
แย่ยังไง
มันแย่มาก จังแจงจ๋า
อนามัยคืออย่างนี้นางเนี่ย
อืม อืม อ๋อ
มีผักเยอะ
จะแข็งแรง
ๆหนวดใครหนวดเฟรมอย่าทิ้งไปให้มัน มันกินข้าวเลยนะ
ใกล้ปะ
มันตั้งอยากวน
แล้วเขาสุดเลยแซ่บเลย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
เอาไป
สิบสามใหม่ค่ะ
ไปเลย
ลุยซิ่ง
อ้า
อืม
เอาปะ อืมไก่หวาน
โอเคทำไมตัวร้อนร้อน
มีตากพัดลม
เนาะ
ไม่ได้ตากพัดลม
โอ้โห
ร้อนเหมือนจะไข้อะ
โหอุ้มอุ้มอ่ะ
อืม
มีแปรงทำมันอ่ะ อ่ะใช่ ที่เหลือก็เอาไปให้ไก่แล้วกัน
อันไหน
อะไร
ถ้าไก่
พอแล้วกัน
ไม่เอา
อืม
อ่า
อืมเมื่อเช้ายังขโมยลูกอมเขาเลย
<laughs>
เครียดแล้วค่ะไปแล้ว
ขโมยลูกอมเฟรม
แท้แล้วแท้แล้วไปแล้ว
เฟรมเฟรมซื้อลูกอมมาเก็บไว้สิกินมื้ออื่นไหมเอ้ยสิกินมื้อนี้ ตื่นมาบ่พอ
<laughs> ขี่ขโมยลักไปเลย
เสีย
<laughs> เอาไม่ว่าไม่ว่าเอามามาเร็วเร็วเร็ว เร็วไม่ว่าหรอกเร็ว มาเร็วมา เดี๋ยวซื้อใหม่ก็ได้แบบ เงียบ สาวบ่าวเพม อ่ะเงียบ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 อายนะเงียบ ไปแม่จะอิ่มละ
ไปก่อนสิอิ่มอ่ะ
อืมพอละ
อิ่มแล้ว แล้วแม่
ยังสามสี่ใหม่ค่ะ กินปลาหมึกกินเนี่ยบ่หลายไปไหนหรอกมันจะเป็นพ้วนทองจังหน่อย
เพิ่งกับบ่มัก
เงียบไปค่ะ นี่อยากอายอยากอายข้าเจ้านะเร็ว เงียบ ไปก็เด้อบัดนี้ค่ะค่ะอารมณ์บ่จ่อยแล้วค่ะ <laughs> จังไหนก็ขอขอบคุณคนที่เขามารับชมนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเบิ่ง ไปบ่ไหวแล้วไปบ่ได้แล้วไปต่อบ่ได้แล้วแม่นบ่ อารมณ์ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ